ช่วงนี้จะพาไปชิมไปอิ่มอร่อยกันค่ะ กับร้านอาหารที่เปิดใหม่ไม่ใกล้ไม่ไกลกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เป็นอาหารที่หลายท่านจะต้องชื่นชอบเป็นอย่างดี เราไปติดตามกันเลยค่ะสำหรับการ grand opening เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับร้าน Lailamian นั่นเองนะคะบะหมี่ดึงมือฮาลาลเจ้าแรกในหาดใหญ่ไปติดตามกันเลยค่ะ ร้าน Lailamian นะคะบะหมี่นะคะดึงมือฮาลาลเจ้าแรกในหาดใหญ่ค่ะ ก็ได้มีการเปิดเป็นทางการแล้วเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ โดยมีคุณวดีวันจันทรัศมีค่ะ กรรมการรองกรรมการผู้จัดการนะคะ พร้อมทั้งคุณวรนันท์จันทรัศมี กรรมการบริหารศูนย์การค้าไดอาน่าคอมเพล็กซ์และคุณพิชาวีธีระพันวดี ผู้จัดการฝ่ายการตลาดและบริหารพื้นที่เช่า และแขกผู้มีเกียรติที่ได้รับนะคะที่ได้ร่วมแสดงความยินดีในครั้งนี้ค่ะ โดยมีคุณไลลานะคะ สมลักษณ์ค่ะสุรายกรรมการบริหารร้าน Lailamian นะคะ ให้การต้อนรับนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะภายในร้านก็จะพบกับความแปลกใหม่จริง ๆ ค่ะ ด้วยบะหมี่ที่ทำกันแบบสดๆ ให้ทุกคนได้เห็นกันเลยนะคะ มาพร้อมกับเมนูมากมายค่ะ ทั้งบะหมี่ข้าวยำบะจาง เครื่องดื่มที่สดชื่นคอยต้อนรับนะคะ ส่วนวัตถุดิบค่ะ มีทั้งไก่ทะเลและเนื้อแบบฮาลาล 100%และเมนูทุกอย่างก็ปราศจากผงชูรสด้วย ทั้งหมดค่ะในส่วนของน้ำสต๊อกนั้นได้คัดสรรมาจากไก่แก่ที่มี เฉพาะของทางร้านเท่านั้น ซึ่งผู้ที่ไม่ทานเนื้อก็สามารถทานได้นะคะ ซึ่งวันแรกสำหรับการเปิดร้านค่ะ ก็ได้รับเสียงตอบรับจากทางลูกค้าอิสลาม แล้วก็ลูกค้าทั่วไปเข้าอุดหนุนกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะคำว่าไลลานะคะสำหรับชื่อร้านก็คือ Lailamian นั่นเองนะคะคำว่าไลลานะคะ ก็มาจากชื่อร้านของเจ้าของร้านละค่ะคำว่าลาแปลว่าดึงคำว่าเมียดนะคะแปลว่าแป้งค่ะ ทั้งสองคำนี้มาจากภาษาจีนจึงรวมกันว่า Lailamian นั่นเองนะคะเป็นบะหมี่ดึงมือฮาลาลร้านดังสาขาแรกอยู่ที่หลังมัสยิดกรือเซะนะคะจังหวัดปัตตานี สาขาที่ 2 ก็คือสายมอปัตตานีค่ะ และที่ศูนย์การค้าไดอาน่าคอมเพล็กซ์หาดใหญ่นี้เป็นสาขาที่ 3 นั่นเองนะคะ ซึ่งร้าน Lailamian นี้นะคะ ก็เป็นบะหมี่ทำมือสดๆ ถ้วยต่อถ้วยคุณผู้ชมคะเส้นนุ่มค่ะ สูตรลับเฉพาะเมื่อนำมาปรุงกับเมนูต่างๆ ก็จะเข้ากันอย่างดีเยี่ยมเลย ซึ่ง signature ของร้านก็จะเป็นเมนูบะหมี่รวมเนื้อ เป็นเนื้อตุ๋นค่ะ ที่หมักด้วยเครื่องเทศกว่า 10 ชนิด ตุ๋นนานกว่า 4 ชั่วโมงค่ะ พร้อมกับเนื้ออบที่หอมอร่อยอย่างลงตัวนะคะ มาพร้อมกับภาชนะสวยๆค่ะ ทั้งถ้วยจานชามนะคะ prop เก๋ๆต่างๆ ให้ได้ถ่ายรูปกันแบบเพลิดเพลินเลยทีเดียวค่ะ อีกเมนูหนึ่งนั่นก็คือบ๊ะจ่างเนื้อค่ะ เป็นอีกเมนูที่โดดเด่นอย่างหนึ่งที่มีเนื้อเปื่อย แล้วก็ สมุนไพรต่างๆที่เป็นส่วนผสมนะคะรสชาติก็จะออกเค็มๆนิดๆค่ะหอมอร่อยเมนูอื่นๆอีกมากมายเช่นบะหมี่ต้มยำทะเลแห้งยำมังคุดคัดคุณผู้ชมนะโอ้โหอันนี้น่าสนใจพร้อมทั้งบะหมี่ไก่ผัดฮ่องกงข้าวผัดน้ำพริกเผามันกุ้งข้าวเนื้อตุ๋นสมุนไพรเมนูอื่นๆมากมายจริงๆค่ะบอกเลยว่า ไม่อั้นจริงๆเยอะมากนะคะซึ่งในขณะนั้นนะคะก็จะมี ข้าวเกรียบกือโป๊ะจากกรือเซด้วยนี่ตอนที่เขาเปิดนะคะเมื่อวันที่ 13เขาจะมีสำหรับข้าวเกรียบกือโป๊ะด้วยสำหรับนะคะร้าน Lailamian นี้นะคะสาขา 3 ก็ตั้งอยู่ภายในศูนย์การค้าไดอาน่านั่นเองนะคะชั้น G ค่ะคุณผู้ชมคะไปกันได้เลยติดกับพิซซ่าฮัทค่ะเปิดให้บริการตั้งแต่ 10 นาฬิกาไปจนถึง 21 นาฬิกาเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณไลลาสมลักษณ์สุหลายกันบ้างกรรมการบริหารร้าน Lailamian นั่นเองค่ะ
บะหมี่นี้นะคะต้นตำรับเนี่ยมาจากจีนค่ะคือลาเมียนลาเนี่ยแปลว่าดึงเมียนนี่คือแป้งค่ะลาเมียนแล้วก็พี่นั่นชื่อไลลาก็เลยกลายเป็น Lailamian นะคะส่วนบะหมี่เนี่ยเป็นความชอบส่วนตัวเป็นความชอบส่วนตัวที่ชอบทานบะหมี่อะค่ะก็เลยพยายามหาว่าเป็นเมนูอะไรที่ทางไทยเรายังไม่มีนะคะ ก็เลยมาได้เป็นบะหมี่เส้นดึงค่ะ ค่ะจะเป็นเส้นสดชามต่อชามนะคะเพราะฉะนั้นเส้นที่ได้นี่มันจะเหนียวนุ่มแล้วก็หอมแป้งมันจะเป็น homemade 100% เลยค่ะค่ะเพราะว่าน้ำซุปเราใช้ไก่แก่นะคะแล้วก็เมนูทั้งหมดของเราเนี่ยจะไม่มีชูรสปลอดชูรส 100% ค่ะซีฟู้ดเรานี่ขึ้นจากแพสดๆจากปัตตานีเลยค่ะแล้วก็นำตรงมาที่ไดอาน่าหาดใหญ่นี่แหละค่ะถ้าโดดเด่นเลยก็จะแนะนำ บะหมี่รวมเนื้อค่ะจะเป็นเนื้ออบกับเนื้อตุ๋นเราตุ๋นนานกว่า4ชั่วโมงนะคะจะได้เนื้อที่นุ่มแล้วก็เข้าถึงเครื่องเทศนะคะแล้วก็อีกหนึ่งเมนูสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อก็จะเป็นบะหมี่ต้มยำแห้งค่ะ สำหรับพี่น้องชาวไทยมุสลิมนะคะที่นี่ฮาลาล 100% ค่ะเรากล้ารับรองนะคะแล้วก็จะเป็นเมนูที่แปลกใหม่สำหรับพี่น้องชาวไทยมุสลิมนะคะรวมทั้งพี่น้องต่างศาสนิกด้วยค่ะมาทานที่นี่ได้ค่ะอาหารของเรานี้สำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อน้ำซุปเป็นไก่เมนูเป็นไก่ก็มีนะคะสะอาดแล้วก็รับรองค่ะว่าจะต้องติดใจในรสชาติที่แปลกใหม่เราถือว่าเป็นร้านบะหมี่ดึงมืออันดับต้นๆของประเทศเรากล้าพูดค่ะโดยเฉพาะฮาลาลนะคะเราเป็นอันดับต้นๆของบะหมี่ดึงมือฮาลาลเลยค่ะ
เพราะว่าลูกค้ามุสลิมเนี่ยเป็นลูกค้าหลักที่มีความสำคัญของไดอาน่ามายาวนานก็เท่ากับอายุของห้างเลยก็คือ38 ปีใช่ไหมคะแต่ว่าที่ผ่านมาโอเคเรามีร้านอาหารมุสลิมที่มุสลิมทานได้มีสินค้าให้มุสลิมจับจ่ายมีห้องละหมาดที่ดีก็จริงอะไรเงี้ยแต่ว่ายังไม่มีเขาเรียกว่าอะไรร้านอาหารที่ทำพิธีอย่างถูกต้องแล้วก็มีแบบ ตราฮาลาลที่ถูกต้องที่ให้แบบ พี่น้องมุสลิมแบบสบายใจที่จะเข้ามาทานได้จริงๆแล้วก็เป็นร้านที่เก๋ชิคถ่ายรูปสวยอาหารอร่อยอะไรเงี้ยมีกิมมิคอะไรเงี้ยค่ะตรงนี้เรายังไม่มีเลยก็เลยคิดว่าย่างเข้าใกล้ๆที่ห้างจะเข้าสู่ปีที่40แล้วเงี้ยค่ะเราก็อยากจะทำโซนขึ้นมาซึ่งในโซนที่เป็นโซนที่พี่น้องมุสลิมเข้ามาใช้บริการได้อย่างสบายใจเนี่ยร้าน Lailamian บะหมี่ดึงมือก็เรียกว่าเป็นร้านแรก ที่จะเป็นร้านที่เข้ามานำร่องให้กับโซนนี้ ซึ่งเป็นร้านที่โอเคมีตราฮาลาลถูกต้องแล้วก็มีการทำพิธี ก่อนที่จะเปิดร้านอย่างถูกต้องนะคะเจ้าของร้านพี่แก้วเองก็เป็น เจ้าของร้านบะหมี่ดึงมือชื่อดังจากจังหวัดปัตตานีคือพี่น้องมุสลิมมั่นใจว่าทำทุกอย่างได้อย่างแบบถูกต้องแน่นอนอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆก็ไม่ใช่แค่พี่น้องมุสลิมเพราะจริงๆพี่น้องไทยพุทธชาวคริสต์หรือว่าทุกๆศาสนาอะไรเงี้ยก็ยังสามารถเข้ามาทานอาหารได้น้ำซุปที่ใช้ก็เป็นน้ำซุปไก่นะคะแล้วก็มีเมนูทะเลเมนูไก่เมนูเนื้อวัวอะไรเงี้ยค่ะเรียกว่าทุกๆคนอ่ะสามารถเข้ามาทานอาหารแล้วก็ใช้บริการได้ราคาก็ไม่แพงจับต้องง่ายถ่ายรูปสวยก็คือทุกอย่างแบบเก๋แต่ว่าราคาไม่แพงประหยัด เข้ามาได้ทุกๆศาสนาโดยเฉพาะพี่น้องมุสลิมเนี่ยเข้ามาใช้บริการได้อย่างสบายใจอย่างเงี้ยค่ะตรงเนี้ยเป็นอันแรกที่อยากจะเรียกว่าตอบแทนแล้วกันคืนพี่น้องมุสลิมที่อยู่เคียงข้างไดอาน่ามายาวนานก็อยากจะพัฒนาหรือว่าทำอะไรให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป กับอายุห้างที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ลูกค้าที่อยู่กับเรามานานๆคืออยากมีการพัฒนาให้เห็นว่าเราทำอะไรเพื่อพวกเขาดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ
ไปกันได้คุณผู้ชมค่ะที่ศูนย์การค้าไดอาน่าคอมเพล็กซ์นั่นเองนะคะชั้น G ค่ะติดกับพิซซ่าฮัทเปิดให้บริการตั้งแต่ในช่วงเวลา 10 นาฬิกาไปจนถึง 21 นาฬิกานะคะสำหรับสายเนื้อห้ามพลาดเป็นอันขาดค่ะเมนูขึ้นชื่อแบบนี้นะคะถือว่าของอร่อยอร่อยต้องอยู่คู่กับคนหาดใหญ่กันด้วยค่ะใครที่ชื่นชอบนะคะเมนูที่ดิฉันได้บอกไปก่อนหน้านี้ก็ไปกันได้นะคะ